สลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ผมจะให้ดูหน้ายางนะครับ ที่ กรีดแบบ หน้า ยางเสมอเรียบนะครับ ฝนตกนะครับ ยางยังไม่ทันหยุดไหลนะครับ หน้ายางก็จะไม่เน่านะครับ ไม่เน่า หน้ายางที่มันมีความเอียงแล้วมันเสมอเรียบนะครับ ครับ เปลือก เปลือกยางนะครับ ก็ไม่มีน้ำเข้านะครับ ไม่มี ดำนะครับ จะมีดำก็นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ ครับคือผลดีของการ ยางนะครับ หน้ายางที่ เสมอเรียบนะครับ ดูนะครับ น้ำยาง หน้ามันจะ น้ำนะครับ น้ำจะไม่ค่อยจะ ซึมเข้าในหน้านะครับ วันนั้นเก็บ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ยางยังไม่ทันได้หยุดไหลนะครับฝนก็ตกลงมานะครับ การที่เรากรีดยางนะครับ หน้ามันเสมอนะครับ หน้ามันเรียบ และหน้ายางนะครับ มันมีความเอียงนะครับ ตั้งจาก สามสิบ สามสิบองศานะครับ หรือหกสิบองศานะครับ มันจะ เวลาฝนตกลงมานะครับ น้ำยางมันจะไม่คึงนะครับ ที่หน้ายาง เวลาเรามากรีดนะครับ มันก็กรีดตามปกตินะครับ ไม่ต้องกรีดเปลือก ให้มันมีความ ความหนานะครับ น้ำยางมันก็จะออก มันไม่เหมือนกับ หน้ายางนะครับ ที่มัน กรีดแล้วมันไม่เสมอนะครับ สำคัญมันอยู่ที่มีดด้วยนะครับ มีด มีดเราต้อง รับ ให้คมนะครับ ถึงจะหน้ายางจะไม่ไม่ไม่ช้ำนะครับ รอยกรีดที่เรากรีดมันจะไม่ช้ำ แล้วน้ำมันจะไม่ ค่อยจะซึมเข้าไปในหน้ายางนะครับ เพราะน้ำมันไม่ไม่ขังนะครับ ที่หน้ายาง สำหรับ ต้นยางที่มันมี ความเอียงนะครับ ความ หน้ายางนะครับ ขออภัยหน้ายางที่มันมีความเอียงนะครับ หน้ายางที่มันมีความเอียงมันจะ น้ำมันจะไม่ขังนะครับ โอกาสที่น่าจะเน่าเสียนะครับ แล้วฝนตก ไม่หยุดด้วยนะครับวันนั้น พอ ตกก็ตกทั้งวันเลยนะครับ ก็ไม่ได้กรีดยางมาสองวันแล้วนะครับ นี้ก็ให้ดูนะครับเทคนิคที่เคยสอนไปนะครับ เคยแนะนำไปนะครับ ว่ามันมีผลดียังไงนะครับ นะครับหน้า มันไม่ดำนะครับ น้ำมันไม่เข้านะครับ มีดตัวนี้ก็น่าใช้นะครับมีด ตราพญางูดำนะครับ ความ คมทนนะครับหายห่วงเลยนะครับ กรีด หน้ายังไงก็ได้นะครับ แล้วน้ำยางก็ยัง นะครับหน้าสูงนะครับหน้าที่เพิ่งเปิดใหม่ ถ้ามีดมันกินกรีดแล้วมีดอ่ามันกินหน้ายางมันช้ำนะครับเวลาฝนตกใส่หน้ายางนะครับ หน้ายางจะดำนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปในหน้านะครับในเปลือกยาง ซึมเข้าไปในท่อน้ำยาง ถ้าเรากรีดแล้วหน้ามันไม่ช้ำนะครับ นี่ครับ มันจะกรีด ได้ง่ายนะครับถ้า ยางที่ น้ำไม่ซึมนะครับ น้ำไม่เข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ นี่นะครับ ฝนตีหน้าฝนตกใส่นะครับขี้ยางแทบจะไม่ติดที่หน้านะครับ แต่หน้าก็ไม่ดำนะครับ หน้าแห้งดีนะครับ ก่อนที่จะกรีดให้เอียงนะครับยางหน้ายางนะครับ เปิด กรีดนะครับ แล้วน้ำยางก็ ยังไหลดีนะครับเพราะว่า หน้ามันแห้งดีนะครับ น้ำมันไม่ซึมเข้าไปในหน้า ถึงฝนจะตกแต่ว่าน้ำมันไหลแบบ ไม่ค้างนะครับที่หน้าไม่ไม่ขัง น้ำไม่ขังที่หน้า เวลาเรามากรีดมันก็จะกรีดง่ายนะครับไม่ต้อง ตั้ง มีดนะครับ จิกหน้ายางให้เปลือกหนานะครับ เวลากรีดมาก็ไม่ต้องกรีดให้เปลือกหนา กรีด บางๆตาม ปกตินะครับ เหมือนทุกวันที่ เราเคยกรีดมา ตรงนี้ไม่ได้กรีดนะครับวันวันก่อน เพราะว่า ฝนมาก่อนนะครับ ฝนตกก่อน เลยไม่ทันกรีด เดี๋ยวเปลือกนะครับถ้า ยางที่เรา กรีดนะครับ ถ้ามัน หน้ายางมันไม่ น้ำมันไม่เข้าในหน้ายางนะครับเปลือกมันจะ งอกเร็วนะครับ สำคัญเราต้องกรีด ให้ถึงท่อน้ำยางนะครับให้เสมอ ให้ชิดกับ เนื้อให้ชิดกับเนื้อเยื่อเจริญนะครับ หน้ายางจะไม่ค่อย ช้ำนะครับเพราะเนื้อเยื่อเจริญมันจะ งอกขึ้นมาเร็วนะครับ สำคัญเลยอย่าให้บาดนะครับ เพราะว่าการกรีดบาด มัน ทำให้หน้ายางเราช้ำนะครับ เนื้อเยื่อเจริญก็ ไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นแผลที่ถึงเนื้อไม้นะครับ ใช้เวลาหลายเดือนนะครับกว่าจะ เนื้อเยื่อข้างๆนะครับเนื้อเยื่อเจริญข้างๆจะ มา ปิดนะครับ ที่รอยบาดนะครับ สำคัญอย่าให้ กรีดบาดนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้กรีดครับวันก่อน เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ ต้นที่ฝนตีหน้านะครับ ฝนตีหน้า ฝนตก น้ำยางมันยัง ไหลอยู่นะครับ คือ ยางนะครับยางถ้าเราไม่ใส่ ปุ๋ยเคมีเราไม่ ฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ หน้าก็จะไม่ค่อยเน่านะครับแล้วก็ เวลาเรา กรีดมันก็เปลือกมันก็จะนิ่มนะครับไม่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 แข็งนะครับ สำหรับยางที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเคมีนะครับ แล้วก็ไม่ อ่า ไม่ฉีดยาไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้วิธีตัดหญ้าในสวนนะครับ ตรงนี้หยุดหลายวันนะครับฝนมันตก เปลือกยางมันก็จะตายนะครับแล้วก็ก็ควรที่จะ กรีดให้เปลือกมีความหนานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ เอา กรีดให้เปลือกที่ กรีดยางให้เปลือกที่ กรีดเปลือกให้หนานะครับ เพื่อให้เปลือกที่มันตายนะครับ ที่เราหยุดไปให้มัน หมดนะครับแล้ว มันจะน้ำยางมันจะออกมาดีนะครับ เวลาเรา เนี่ยครับ ปุ่มที่มันโค้งใหญ่นะครับมันจะหลีกยากถ้าน้ำยางมันไหลเร็วด้วยนะครับ นะครับต้องหลีก หลีกให้ ได้เลยนะครับ แต่เปลือกตรงนี้มันจะบางนะครับมันจะหลีกยากมาก ขนาด ในเวลาที่น้ำยางมันไหลเร็วนะครับมันก็จะ จะหลีกยากนะครับ หน้ายางที่เราเปิดหน้าสูงๆนะครับ เพราะว่าเรามองไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดนะครับ ต้องอาศัยประสาทสัมผัสของมือนะครับ เวลาเรากรีด เพราะว่าถึงเนื้อไม้ ไม่ถึงเนื้อไม้มันจะมีความรู้สึกนะครับ หน้ายางที่ น้ำ ฝนตกใส่หน้านะครับ หยุดไปสองวันนะครับไม่ได้กรีด หน้ายัง ยังไม่ดำนะครับ ขนาดหน้าต่ำนะครับ พยายามกรีดให้หน้ามันเสมอเรียบนิดนึงนะครับ หน้ายางมันก็จะไม่ช้ำนะครับ น้ำก็จะไม่ซึม เข้าไปในหน้ายางนะครับ หัวหน้ามันจะเสมอเรียบนะครับ เวลากรีดต้องให้คมมีดชิดกับ เนื้อเยื่อเจริญนะครับ อย่าให้เลยเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปนะครับ ถ้าเลยเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปก็จะ ถึงเนื้อไม้นะครับ มันก็จะกรีดง่ายนะครับ นะครับ โอเคนะครับผมก็ให้ดูนะครับ เทคนิคที่ เคยสอนไปนะครับเคยแนะนำไปนะครับว่ามันมีดียังไงนะครับ ต้นยางนะครับของเราที่เรา หน้ายางของเรานะครับที่เรากรีดนะครับ ส่วนมากแล้วจะมากรีดวันแรกไม่ออกนะครับ สำหรับหน้า หน้ายางที่โดนฝน โดนฝนตกใส่หน้านะครับหน้า น้ำจะซึมเข้าไปใน เปลือกยางนะครับในท่อน้ำยาง ยางจะไม่ออกนะครับ แต่สำหรับของผมนะครับที่ผมแนะนำไป นะครับน้ำยาง มันยังคงออกดีนะครับแล้วก็ไหลดี ไม่มีการที่มี ท่อน้ำยางนะครับดำเปลือกดำนะครับหน้าดำ ก็ มีดที่ผมใช้นะครับที่ กรีดแล้วนะครับคมมัน กรีดยางนะครับกรีด กรีดยางหน้ามันไม่ช้ำนะครับก็มีอยู่ ตองเก้านะครับตองเก้า วี นะครับตองเก้า วี ตองเก้าธรรมดา นะครับแล้วก็ตองเก้า ขออภัยนะครับ อ่าแล้วก็ต่ออ่ามีตาสองจอกนะครับแล้วก็มีตาพญางูดำนะครับ ผมกรีดแล้วนะครับหน้ามัน มีดมันคมดีนะครับ แต่ว่าร่องมีดนะครับ ที่ ผมใช้นะครับ ก็หกสิบห้าองศานะครับ ส่วนใครที่อยากดูการรีวิวกรีด เปรียบเทียบนะครับผมไม่มีมีด ที่จะมากรีด เปรียบเทียบให้ดูนะครับ มีดร่องกว้างนะครับ ร่อง เจ็ดสิบองศา แปดสิบองศานะครับ เจ็ดสิบห้าองศาไม่มีนะครับ อย่างที่ท่าน ยางที่กรีดอยู่นะครับ ใครไม่ลองเปลี่ยนก็จะไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่ เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใช้ร่องหกสิบห้านะครับก็จะ รู้นะครับว่ามันดียังไงนะครับ น้ำยางมันได้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ หน้ายางมันเสมอเรียบ กว่านะครับ มากน้อยแค่ไหน ดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่เปลี่ยนมีดตามที่ผมแนะนำนะครับก็ได้ผลนะครับ เป็นยังไงเขาก็คอมเมนต์มาบอกอยู่นะครับ ก็อ่านในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โดยดีด้วยมานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ดีๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ